มาพบกันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 23 ครับ เนื่องจากวันนี้มีหุ้นให้เล่นน้อยครับนิเคอิหยุดนะครับ ผมก็เลยวางไต้หวันครับ ไต้หวันซึ่งไม่ได้รันยาวๆนะครับ ใครจะตามไต้หวันก็พิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันนะครับสำหรับไต้หวันวันนี้เปิดที่บวกครับ 34669 ครับ 34669 เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านใดจัดนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับสำหรับไต้หวันผมจับที่บวกนะครับ ถ้าต่อให้ท่านเล่นเข้าลงลบก็เบาๆหน่อยกันเพราะว่าไต้หวันกว่าจะปิดตลาดเที่ยงนะครับ เนาะเปิดตั้งแต่เช้ากว่าจะปิดเที่ยง ตอนที่ผมคิดอาจจะอยู่ที่บวกนะครับ ตอนใกล้ๆปิดตลาดอาจจะลงลบก็ได้นะครับ ก็เช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือ 7 ครับ และถ้า 7 น่าจะมากับ 0 ครับ 3 คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 37 60 37 60 นะครับ 47 70 47 70 77 00 นะครับ 77 00 แล้วก็ 2882 ครับ ใครอยากได้คู่ของ 2882 ไปหาจับเอานะครับ 100 มา 0 ครับ 100 มา 0 ก็ 3 ตัวถ้าอยากแตกตรงก็เอา 0 ไปมัดนะครับ 0 ไปมัดและเล่น 3 กลับหรือ 6 กลับไปนะครับก็ได้แนวนี้ครับสำหรับไต้หวันครับสำหรับไต้หวันถ้า พรุ่งนี้หุ้นเปิดปกตินี่มาคงอาจจะไม่ได้ลงนะครับ ก็มาส่งท้ายกันแล้วกันเนาะ